วันนี้มาแนะนำสูตร ทุเรียนเล็กนะครับ ให้โตโตเร็วนะครับ ก็เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ให้ทุเรียนโตเร็ว ก็อย่างแรกนะครับ ต้องทำตารางให้ปุ๋ยนะครับ ก็คือเราอาจจะใช้อินทรีย์สลับกับเคมีนะครับ ยี่สิบวันครั้งนะครับ ใส่น้อยๆนะครับ ใส่น้อยๆ น้อยๆนี้ก็ถ้าปริมาณนะครับ ทุเรียนยังไม่ถึงหนึ่งปีเนาะ ผมแนะนำนะครับ สัก ประมาณสองช้อนแกงนะครับ อ่า สองถึงสามช้อนแกง ไม่เกินนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ ถ้าต้นที่เราเพิ่งลงหลุมเนี่ยครับ เราก็ต้องให้น้อยนะครับ ให้น้อยมากเลยนะครับ วิธีที่จะได้ทุเรียนโตเร็วนะครับ ก็เราต้องให้ปุ๋ยนะครับ ทำตารางให้ปุ๋ย ยี่สิบวันครั้ง สลับอินทรีย์นะครับ กับเคมีก็ได้นะครับ สลับกันนะครับ สลับเดือนแรกอินทรีย์นะครับ เดือนที่สองเคมี หรือเดือนแรกเคมีเดือนที่สองอินทรีย์ สลับไปเรื่อยๆนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราใส่น้อยๆนะครับ น้อยๆ แล้วก็ให้เราจับจังหวะ ชุดใบนะครับ ชุดใบ การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องจับจังหวะจาก ชุดใบนะครับ ก็คือจากยอดนะครับ ยอด ให้สังเกตว่าทุเรียนมียอดขึ้นนะครับ ยอดแทงปีเมื่อไหร่นะครับ เราเริ่มให้ปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากให้ปุ๋ยเราต้องรดน้ำสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้เม็ดปุ๋ยละลายนะครับ ลงสู่หน้าพื้นดินให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยรอฝนนะครับ อันนี้เปล่าประโยชน์นะครับ เท่ากับว่าเราเสียตังค์ฟรีนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เมื่อยอดเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดก่อนที่จะเป็นหางปลาทูนะครับ ให้เราจับจังหวะพ่นยานะครับ แมลงสักหนึ่งครั้งนะครับ ผสมสามสารจับใบทุกครั้งนะครับ ที่พ่นยา แล้วก็ พอยอดเขาได้ระยะ ก่อนที่จะกลางนะครับ เข้าสู่ระยะใบฝักดาบเนี่ยเราต้องมาสำรวจนะครับว่า เราอยู่ในช่วงเจอกับฝนหรือเปล่านะครับถ้าเราอยู่ในช่วงฝนตกสลับวันเว้นวัน หรือฝนตกสองสามวันครั้ง หรือตกติดต่อกันเลยสัปดาห์หนึ่งนะครับ ให้เราจับจังหวะฝนเนี่ยครับเราต้องควรพ่นยาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงที่เขาใบระยะก่อนที่จะกลางแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ใบทุเรียนที่สวยนะครับ สวยแล้วก็เขาจะกลางแล้วก็จะไม่มีอ่ะจะไม่ค่อยมีแมลงกัดกินนะครับ ยอดก็จะโตปกติ แล้วก็รอบเขาก็จะได้นะครับ โตอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้วิธีเคล็ดลับดูทุเรียนเล็กง่ายๆนะครับหนึ่งจับจังหวะใส่ปุ๋ยนะครับ ยี่สิบวันครั้งนะครับ บริหารเป็นตารางขึ้นมาเลยนะครับบันทึกนะครับ จดบันทึก สองนะครับ จับจังหวะพ่นยานะครับ ระยะแรกที่เราพ่นยาเหมาะสมที่สุดก็จะเป็นระยะยอดแทงปลีนะครับ ก่อนที่จะเข้าหางปลาทูนะครับ แล้วก็ระยะที่สองก็จะเป็นยอด ก็อยู่ระหว่างหางปลาทูขึ้นใบดาบนะครับก่อนที่จะจะกลางนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ใบทุเรียนที่สวยนะครับ แล้วก็จะทำให้ต้นเนี่ยโตเร็วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ บริหาร การใส่ปุ๋ยตารางรดน้ำปกตินะครับ ปกติเลยนะครับ รอบนี้เราก็จะ ทำงานเป็นสเต็ปแล้วก็จะง่ายขึ้นมากนะครับทำให้ทุเรียนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ ยี่สิบ วันครั้งนะครับ ยี่สิบ วันครั้ง บางใบก็เราไม่ได้พ่นยาช่วงใบแก่นะครับ นี่แมลงกัดกินไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราดูสภาพรวมตัวใหญ่ส่วนใหญ่ของต้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ วิธีดูแลง่ายๆ อันนี้ทุเรียนเล็กผมเนาะก็มี หมูซันคิงอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เราเอามาเสริมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก สาลิกานะครับ เนื่องจากที่ลุ่มนะครับ ผมก็เลยลง พวก ต้นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะทนโรคไว้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นหมอนทอง อันนี้ก็เคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับ ดูทุเรียนเล็กให้โตเร็วนะครับ หรือเราอยากจะเอาลูกเร็วๆ ก็ดูแลลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ต่างกัน คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ